สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับช่องซัปเป้นะครับกับเกมคุกกี้รันศึกคุ้กกี้หนีเตาอบกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวคุ้กกี้ผู้กล้าหาญนะครับ วันนี้ว่าคุ้กกี้ผู้กล้าหาญนะครับมี แนวทางการเล่นยังไงนะครับเล่นยังไงให้คะแนนเยอะนะครับเราจะมารีวิวกันตรงนี้กันนะครับ ก่อนอื่น เรามาดู คุ้กกี้ผู้กล้าหาญกันเลย เราจะวิ่งแลนหนึ่งนะครับ คุ้กกี้ที่ผมใช้ก็จะเป็นคุ้กกี้ผู้กล้าหาญนะครับตามชื่อคลิปเลย เพราะว่าวันนี้ผมจะมารีวิวคุ้กกี้ผู้กล้าหาญนะครับ คุ้กกี้ผู้กล้าหาญนะครับ สามารถกระโดด2สเต็ปและสไลด์ได้นะครับ และ ถ้าเรายิ่งอัพเลเวลเพิ่มขึ้นนะครับพลังของเขาก็จะมีมากขึ้นนะครับ คือคุ้กกี้ผู้กล้าหาญนี่เขาจะวิ่งได้ไม่จำกัดจำนวนนะครับ เดี๋ยวเรามาดู candy วิเศษ candy วิเศษเรายังไม่มีนะครับ ตอนนี้คุ้กกี้ผู้กล้าหาญของผมเลเวล7นะครับพลังชีวิต144นะครับกล้าหาญสุดๆ แล้วก็แพทผมจะเอาช็อกโกดอปนะครับช็อกโกดอปความสามารถของแพทนี้นะครับคือผลิตเยลลี่หมีสีเหลืองนะครับเป็นระยะความถี่ขึ้นอยู่กับเลเวลนะครับตอนนี้ช็อกโกดอปของผมเลเวล6นะครับ ผลิตเยลลี่หมีสีเหลืองทุกๆ 3.7 วินาทีนะครับ ส่วน คุ้กกี้ไม้ผัดที่2เอาเป็นอะไรดี เอาเป็นคุ้กกี้รสซอมบี้แล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้คุ้กกี้ผู้กล้าหาญ ไม้แรกนะครับแล้วก็ไม้2ก็เป็นคุ้กกี้ซอมบี้ แพทผมเอาเป็นช็อกโกดอปนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวคุ้กกี้ผู้กล้าหาญกันนะครับถ้าพร้อมแล้วเรามาวิ่งกันเลยครับ ต้องออกไปให้ได้ มาดูกันนะครับว่าผมจะทำคะแนนไปได้สักกี่ล้านกี่แสนนะครับกระโดดก่อนเลยคุ้กกี้ผู้กล้าหาญกระโดด นี่แต่ไอช็อกโกดอปนี่ผลิตเยลลี่หมีสีเหลืองเร็วมากเลยนะทุกคน เริ่มต้นมามันก็ผลิตให้แล้วอะ ปึ๊บหลบก่อน หลบไม้จิ้มฟันไอ้ซ่อม ได้เลือดมาเพิ่มโอ้โหสุดยอดเลย เก็บเยลลี่หมีสีเหลืองนะครับทุกคน กระโดดข้าม เวิบเวิบเก็บได้หมดเก็บได้หมด นี่แต่ช็อกโกดรอปนี่มันไม่ตามเก็บไอ้ เยลลี่หมีที่พลาดไปนะครับ ไอ้แพทบางตัวมันจะตามเก็บให้นะครับ เวลาที่เราพลาดเก็บเยลลี่ตัวไหนไปนะครับโอเค กระโดดข้ามได้ไม่มีปัญหานะครับ วึบอุ้ย ชนไปนิดนึง โชคดีที่ผมมีสมบัติวิเศษนะครับ กระโดดข้ามตัวตุน bonus time มาแล้ว bonus time ล่องลอยไปในอวกาศ ล่องลอยไปในท้องฟ้าสิพูดผิด เก็บเยลลี่มีสายรุ้ง ขึ้นลงขึ้นลง วุบ เก็บให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมดอย่าจงไว้อย่าเหลือไว้ โดดโอ้โห เห็นไหมครับเมื่อกี้ทุกคน เมื่อกี้ผู้กล้าหาญวิ่งได้หลายสเต็ปมากเลยนะทุกคนดูดิ วิ่งได้สูงด้วยนะ เหมือนที่เขาบอกไว้เลย กระโดดได้หลายสเต็ปมาก สไลด์สไลด์สไลด์โชว์ ข้ามตัวตุน เยลลี่มีสีลุ้ง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จะถึง30 ล้านหรือเปล่าอุ้ยชนไปอุ้ยไม่เป็นไรมีสมบัติแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้ ยา ไอ้ยา ก้อนหินจงกลายเป็นเงินอ้าวตายฉันแล้ว ไอ้คุกกี้ผู้กล้าหาญผมทำไปได้27 ล้านนะครับทุกคน27 ล้านก็ไม่ใช่น้อยๆเลย ตอนนี้เปลี่ยนไม้ครับไม้2เป็นคุกกี้รสซอมบี้ครับ คุกกี้ซอมบี้ของเรานะครับคุกกี้ซอมบี้นี่ตายแล้วก็จะฟื้นคืนชีพใหม่ได้นะครับ ก็ถือว่าน่าเล่นดีนะ เล่นแบบเอาสนุกนะครับแบบไม่ต้องซีเรียสนะครับเก็บคะแนน เก็บไปเรื่อยๆเนี่ยครับเขาตายแล้วเขาก็จะฟื้นคืนชีพได้ครับ ฟึบ เยลลี่หมีสีเหลืองเก็บรัวๆเก็บรัวๆเก็บรัวๆถึง40 ล้านหรือเปล่าถึง40 ล้านหรือเปล่าถึง4โอ้โห เรียบร้อยครับ สรุปนะครับผลคะแนนของผมนะครับผมทำได้ที่36 ล้านนะครับก็ ไม่ถึง40 ล้านก็ไม่เป็นไรนะครับก็36 ล้านนี่ก็ยังดีนะครับไม่ถือว่าแย่ครับ แล้วก็ผมได้โบนัสเหรียญเพิ่ม บวก 20% เลยนะครับโอเคครับ แล้วก็ได้ ส่วนผสมพิเศษนะครับผลึกน้ำตาลสีม่วงและไข่แพทโบราณนะครับ ก็ถือว่า คุ้กกี้ผู้กล้าหาญนะครับก็เล่นง่ายดีครับคือเขาจะสามารถกระโดดได้หลายสเต็ปดีนะครับ แล้วก็ ถ้าพูดถึงความไวนะครับผมว่าเขาไวมากเลย ก็คือเหมาะสำหรับ ยังไงคนที่เล่นใหม่ๆก็ต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าเขาจะแจกคุ้กกี้ตัวนี้เป็นตัวแรกเลย ก็ยังไงก็ฝากคุ้กกี้ผู้กล้าหาญนะครับไว้อ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆด้วยนะครับเพื่อนๆที่เล่นเกมคุกกี้รันนะครับลองเล่นดูครับสนุกมากครับคุ้กกี้ผู้กล้าหาญอย่ามองข้ามคุ้กกี้ตัวนี้ไปเลยนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องแซปเป้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับมาดูว่าคลิปหน้าผมจะมารีวิวคุ้กกี้ตัวไหนในเกมคุกกี้รันศึกคุ้กกี้หนีเตาอบนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ